ผู้ใดสิเดินทางมาหม้องนี้ มาดีก็เอาบุญให้ มาร้ายก็ให้ความดีเด้อ แต่ว่าบ่แม่นว่ามาพิสูจน์ว่า พิสูจน์ความคิดเจ้าของ คนหลายๆคนที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ มาพิสูจน์ความคิดเจ้าของเด้ บ่ได้มาพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองสิมาละกิเลสตัณหาเด้ ว่าที่เฮาคิดไว้ว่า เอ่อ พระองค์นี่สิดีจริงบ่ สิเป็นแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้นที่กูยึดไว้บ่เด้ มานี่มาเพื่อสิพิสูจน์เพิ่นเด้ บ่แม่นมาพิสูจน์เจ้าของเอง เนี่ยหลายๆอย่าง บอกให้รู้ไว้เลย เออ แม่นสิมาในความคิดดีหรือร้าย มีความคิดประสงค์ร้าย หรือมีจุดหมายเพื่อสิหาผลประโยชน์ใดหนึ่ง เพื่อชื่อเสียง หรือเพื่อสินำ ความรู้หลักการคำสอนหรืออิหยังก็ไป เพื่อสิไปยกตนอยู่ในทางอื่น อันนี้บ่เป็นหยัง เฮานี่มาดีเอาบุญให้ มาร้ายให้ความดี เออ เพราะว่าเฮาบ่มีดีอิหยังจักอย่างอยู่แล้ว อ่า บ่ต้องมาพิสูจน์เฮาดอกว่าเฮาสิดีหรือเฮาสิบ่ดี เออ จื่อไว้โลด นี่บ่แม่นหน้าที่ แต่ว่ามันออกจากจิตวิญญาณของเฮาเองที่มันเป็นแบบนั้น บอกว่าพระอันนี้บ่ดีเด้อ มาดีก็เอาบุญให้ มาร้ายก็ให้ความดี เจ้าสิมาโดยจุดประสงค์และจุดหมายแบบใดก็สร้าง สิ่งที่ดีที่สุดที่เฮามี คำเว้า แนวคิด หรือวัตถุสิ่งของ ที่เฮาให้ได้ เฮาสิให้เต็มที่ แล้วก็บ่ได้คิดว่าเฮาทำดีพร้อม เนี่ยนี่ต่างหากล่ะ เออ บ่แม่นหน้าที่ บ่แม่นจิตใจหน้า บ่มีความจงใจ แต่ว่ามันเป็นของมันจังซี่ เฮ็ดไปเท่าตาย นั่นล่ะ ไผสิมาแบบใดก็สร้าง ให้สังเกตเจ้าของเด้อ บ่แม่นว่ามาพิสูจน์เพิ่นว่าเพิ่นสิดีคือกูคิดไว้บ่ เออ หรือบางคนมาเพื่อสิจับผิดเด้ มาเบิ่งดูมันสิเป็นแบบนี้แบบนี้ คือกูจดจำไว้จากตำราเล่มนั้นหนังสือเล่มนี้ครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้บ่ เนี่ย หลายๆคนสิมานี่ เออ สิเป็นลักษณะนั้นเสียมากกว่า มาพิสูจน์ พิสูจน์หยัง พิสูจน์ความยึดมั่นถือมั่นตัวเอง ว่าจะเป็นดังที่เราคิดไว้หรือไม่ เนี่ย เป็นซั่นเด้ คิดไว้ว่าพระองค์นี้สิดี นะ แต่ว่ามาแล้วเว้าบ่ถูกหู บ่ถูกใจเจ้าของเอง นะ บ่ดี นี่เห็นบ่ มาเพื่อตัดสินว่าผู้นั้นเลวว่าผู้นี้ดีเด้ บ่ได้มาเบิ่งเจ้าของเด้ เออ นั่นแหละ หลายๆคนที่เฮา ที่เห็นไป เออ เว้าโลด หลายๆคนที่มันซอออกมาภายในภายในในอัตตาตัวตนที่มันแสดงออกมาจากส่วนลึกของของผู้นั้นที่บ่รู้ตัวเองนั่นแหละ บ่รู้ตัวเองได้ว่าตัวเองมาหยัง เออ มีแต่ความหลงความหลงเนี่ยปิดทับปิดทับบังปัญญาบ่ให้เห็นบ่ให้เห็นความจริงแต่ของที่กำลังยึดมั่นถือมั่นอยู่ ยึดมั่นถือมั่นว่าผู้นี้สิดีดังว่าบ่ผู้นี้สิตอบคำถามกูอ่าตรงตามที่กูยึดไว้บ่เนี่ยมันจะไปจังซี่เด้บ่ได้มาเบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของนี่ยึดมั่นถือมั่นหยังละหยังได้ขนาดใดทุกข์กับสิ่งใดเด้ นั่นแหละจึงบอกว่า มาดีก็บุญให้มาร้ายก็ให้ความดีให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองมีได้ เออเพราะว่าพระอันนี้บ่มีดีรู้จักว่าล่ะเออแล้วก็บ่ได้ว่าทำดีพร้อมเฮ็ดไปจั่งซั่นล่ะเฮ็ดไปซ้ำตาย เนาะยายจอยเฮา เฮ็ดไปซ้ำตายนึงเด้อ บ่ได้เฮ็ดไปว่าเพื่อสิเอาหยังเออบ่ได้ หวังว่าสิชื่อเสียงก็บ่มีหนึ่งบ่มีชื่อเสียงบ่มียศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งเออบ่มีเป็นจั่งซั่น เฮาก็เปล่งปางเปล่งปางไปตามภาษาเฮาเลยเนาะเออมันเป็นเองของมันนะ นั่นแหละจังว่าจื้อไว้โลดไผก็ตาม มาดีเอาบุญให้ มาร้ายให้ความดีที่สุดชักว่าล่ะส่วนจะดีหรือไม่ดีนั่นน่ะความคิดของเขา ที่มาประสงค์โดยวิธีการใดก็สร้างนั่นเป็นเรื่องของผู้นั้นไม่ใช่เรื่องของเรา จักว่าล่ะเฮาบ่มี เนาะยายจอยเฮาเฮาบ่มีจักว่าล่ะ <laughs> เฮาบ่มีอิหยังนั่นแหละ แล้วกลับไปบัดนี้ หลายๆคน ที่บ่ว่าท่านทั้งหลายสิเดินทางไปตามสำนักใดก็สร้างไปหาครูบาอาจารย์ใดก็ตาม ให้คิดสิ่งที่ตัวเองของข้าอยู่ทุกข์กับเรื่องใด เอ่อกังวลอยู่กับเรื่องใด เอ่อ ให้ถามเอาข้อ ที่สามารถละตัวเองเด้บ่แม่นไปละเพิ่นนะ เออไปตามสำนักใดก็สร้าง อย่าไปเพื่อสิจ้องจับผิดเพิ่นจับผิดและจับถูกให้คะแนนดีให้คะแนนเสียกับเพิ่นเด้เอออย่าไปถือไม้บรรทัดไปวัดผู้อื่นเด้ให้วัดเจ้าของนั่นต่างหาก เออวัดเจ้าของ เออหลายประเภทเด้หลายมากที่สุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าประเภทว่าไปวัดความดีของพระองค์นั้นพระองค์นี้สำนักนั้นสำนักนี้เด้ เออเพราะว่าไปจดจำไว้แล้วอ่านไว้แล้วจดจำไว้แล้วถ้าตอบผิดกับที่กูยึดมั่นถือมั่นเอาไว้นี่แหละศีลพจตุปาทานเออยึดมั่นบ่แม่นบ่ถือแล้วก็เอาไปวิจัยวิจารณ์ด้วยตนเองเออเกิดความรู้สึกด้วยตนเองว่านี่บ่ถูกยังไงก็ไม่ถูกก็ว่าเด้เนาะ บ่ได้ลดแต่ของจังเม็ดเด้ไปลดผู้อื่นไปละผู้อื่นนี่แหละความหลง อ่า สัพพะความรู้ทั้งเบิดแม้กระทั่งว่าผู้รู้นั่นแหละยอดแห่งอวิชชา เออนั่นแหละยอดอวิชชาคือผู้รู้นั่นแหละคิดว่าตัวเองรู้เออจักว่าล่ะคิดว่ารู้นั่นน่ะโคตรโง่เลยล่ะนั่นนั่นแหละโคตรของมันคืออวิชชาจักว่าล่ะโคตรของมันคืออวิชชาอยู่แล้วเด้ เออคิดว่ารู้กับรู้ว่าคิดนี่มันคนละอย่างกันเด้อ เออรู้ว่าคิดก็คือมันเห็นสิ่งที่คิดได้แต่ว่ามีบ่มีอารมณ์ความรู้สึก เออจังซี่ และทุกถ้อยคำและคำถามจะไปถามด้วยมานะมานะคือหยังมานะคือใจทิฏฐิคือความเห็นความเห็นที่มันฝังแน่นไว้ในใจของเจ้าของเองคิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้เนี่ยอ่านมาเต็มที่ท่องได้เบิดโลกในหนังสือนั่นแต่ว่าความจริงแล้วบ่มีดอกเออเว้าซื่อๆเนาะความจริงเนี่ยบ่มีดอกว่าสิมันสิท่องได้จำได้ขนาดนั้นเออ แล้วก็เอาความแต่ของที่จำได้นี่นี่เออล่ะมานะทิฏฐิความเห็นที่จดจำจารึกไว้ในตัวเองแล้วไปถามเพิ่นดูสิเพิ่นสิตอบเหมือนดังที่เราจดจำเอาไว้ไหมนี่นะถ้าไม่ถูกศูนย์ขึ้นโลดบ่ถูกบ่ถูกตัดสินเพิ่นโลดว่าผู้นี้บ่ดีผู้นี้บ่ถูกผู้นี้บ่ถึงเด้ เจ้าของนั่นนะนั่นละยอดอวิชชาทั้งหลายบ่ว่ารวมความรู้นอกและความรู้ในความรู้นอกคือการท่องจำจดจำในตำราจดจำในการได้ยินได้ฟังความรู้ในคือการปฏิบัติปฏิบัติรู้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 ไปเลยแต่ว่าบ่ถิ่มจักอย่าง เอ่อรู้แล้วยึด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 จักว่ายึดหยังนิมิตนั่นนิมิตนี่เห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่เรื่องราวต่างๆแม้แม้มีในอดีตหรือแม้ในอนาคตเห็นอนาคตผู้อื่นก็ยึดไว้ถ้าไปถากถางเขา เออเห็นอดีตผู้อื่นก็ยึดไว้ถากถางเขาแต่ว่าตัวเราเองไม่รู้เข้าใจว่าล่ะบ่รู้ได้ว่าสิละเจ้าของ แหละเตือนไว้แต่ละคนแต่ละคนอย่าเข้าใจว่าเจ้าของรู้ไอ้พวกว่าคิดว่ารู้นี่นะนั่นละโคตรเลยล่ะนั่นยังว่าอวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารการนั่นแล้ว เออมันทันสังขารบ่ล่ะเออบัดนี้กับรู้ว่าคิดนี่มันทันสังขารเด้ มันทันความคิดนั่นน่ะ นั่นแหละบ่ว่าผู้ใดสิมาด้วยจุดประสงค์และจุดหมายหยังก็ตามกับเฮาเออ เฮาบ่มีความรู้ บ่มีดีจักว่าล่ะบ่มีความรู้แล้วก็บ่มีดี แต่ว่าผู้ใดมา เออ มาดีเอาบุญให้ มาร้ายให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาขึ้นไปส่วนเขาจะคิดกับเราว่ายังไงเป็นเรื่องของเขา เข้าใจว่ายายจอยเจ้า จะค่อยพาพวกเจ้าเฮ็ดที่นี่ปลูกต้นหมอกต้นไม้ปลูกมะเขือมะฮุ่งมะพริกเออปลูกสารพัด มักมี่มักม่วงแมงมัน ไว้ให้คนกินได้นั่นน่ะก็เฮามีมีซ้ำนี้เฮาก็ให้ซ้ำนี้เนาะ เออเฮาก็มีมีหยังเฮาก็ให้ไปให้ไปเฮาบ่ได้คิดว่าเฮาทำดีเด้ แต่ว่ามันเป็นจิตวิญญาณของเฮาเองมันเป็นแบบนั้นจักว่าล่ะ มันเป็นแบบนั้น บ่ได้หวังว่าผู้ใดสิว่าดีเออ เพราะว่า คนที่มาตัดสินใจว่าเฮาดีนั่น ถูกใจเขาเท่านั้นจึงว่าดีเข้าใจบ่ถูกใจเขา เออแม่น การที่ เฮ็ดให้ถูกใจคนทั้งโลก หรือคนผู้เดียวก็สร้างเถอะเออบ่อาจสามารถทำได้ดอก เพราะว่าลองบ่ถูกใจมันเที่ยหนึ่งเบิ่งดูนี่เออเนาะ เออนั่นแหละจังว่าเฮาจึงว่าว่าเฮาบ่มีดี บ่มีหยัง มาไล่ก็ให้ความดีอันถึงที่สุดบ่ว่าสิเป็นวัตถุสิ่งของตลอดทั้งวิชาการเนี่ยตอนนี้ถ้ามาดีก็เอาบุญให้ มาไล่ก็ให้สิ่งที่ดี ก็หลายๆคนอย่างที่เตือนไว้ล่ะไปตามสำนักต่างๆไปตามครูบาอาจารย์ต่างๆจะไปวัดเพิ่นเด้วัดเจ้าของหั่นเจ้าของกำลังของข้าคุณมั่วกับเรื่องใดสิไปวัดเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นนอนผู้เดียว เนาะ ผมบ่ได้นอนกับผัวกับเมีย เออ เพิ่นรักษาหยังเออยังว่าของสาธารณะเด้นั่นน่ะ เออแต่ของยังนอนน่ะยังหากินอยู่กับผัวกับเมียยังอยากให้ลูกได้เป็นเจ้าเป็นนายอยู่ไหมเนาะ เฮามีแต่อยากให้ลูกเป็นอรหันต์เด้ เอออยากให้ลูกเฮานั่นเข้านิพพานเบิด เบิดเบิดโลกนี่แหละ เบิดทั้งเบิดเลยบ่ได้ว่า ลูกกูสิไปสร้างชื่อเสียงให้กูลูกกูสิไปสร้างเงินทองมาให้กูบ่แม่นเด้ เออนิพพาน อย่างเดียว <laughs> คือบ่กลับมาเกิดอีกให้รู้อาสวะให้รู้อารมณ์ของเจ้าของเด้อแต่ละคนนะ เอออารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยวอยู่ ในสิ่งที่ควรทิ้งแต่ไม่ทิ้งจึงเรียกว่าอาสวะขยะ เออให้รู้รู้คือยังญาณนั่นแหละจึงนำญาณเข้ามาเบิ่งเจ้าของเองญาณกับทัศนะคือความเห็นนั่นแหละมันบ่แม่นญาณไปตาทิพย์หูทิพย์อีหยังดอก เออนี่ญาณทัศนะตัวนี้ต่างหาก หันเข้ามาเบิ่งเฮากำลังยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องใดทุกข์กับไผ ไผเฮ็ดให้ทุกข์นี่ต่างหาก เออของเกี่ยวกับเรื่องใดนี่มันคือว่างบ่ได้และมีวิธีการใดที่สิเฮ็ดให้ว่างได้นี่เฮาต้องการให้ทุกคนไปนิพพานเออเฮาสิลงนรกก็สร้างหัวมันรู้จักบ่ล่ะเฮาบ่ได้สนใจบังหัน แต่ขอพูดไป อย่ากลับมาเกิดอีกมันทุกข์ บ่ยินบ่แม้ความเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์อ่าแม่นบ่ ความตายก็เป็นทุกข์เออสาเหตุแห่งความทุกข์คือหยังกับความอยากนั่นเด้ซั่นพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์สิ่งใดที่ไม่ได้ดังใจสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ วิธีดับทุกข์ก็มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิและสัมมาสมาธิเป็นที่สุด นั่นแหละบัดนี้ให้ทุกคน มีสติ ระลึกเข้ามาหาเจ้าของว่านี่เฮากำลัง ผูกพันกังวลและวุ่นวายอาสวะคืออารมณ์ที่ข้องเกี่ยวอยู่กับไผเรื่องใดพอใจและไม่พอใจกับสิ่งใด ถ้ามันรู้เข้ามาแล้วมันก็เป็นอาสวัคยญาณตัวรู้แต่ว่าเอา สมาธิบัดนี้ เป็นสัมมาสมาธินี่เป็นตัวสูงสุดนะตัวนี้เป็นตัวอุเบกขาเป็นตัวว่างแล้ว เริ่มจากสัมมาทิฏฐิมีความเห็นความเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมหรือบ่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนผู้อื่นหรือเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นทิฏฐิสัมมาสังกัปปวาจากรรมตัวจนถึงสัมมาสติ สตินี่จึงครอบคลุมไว้เบิดบัดนี้ เออสัมมาสมาธิ คืออารมณ์ความรู้สึก บ่มีความกังวลของข้ากับไผ เรียกว่าอาสวะขยญาณเมื่อรู้แล้วบัดนี้เอาเครื่องวัดตัวกิ่งมันก็คืออารมณ์ความรู้สึกถ้าบ่มีอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งที่เข้ามากระทบโลกธรรมแปด เออจิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหวบ่หวั่นไหวคือบ่มีอารมณ์ มันก็จบอยู่แค่นั้น แต่จังว่าแต่ละคนแต่ละคนไปตามสถานที่ใดสำนักใด เออให้ไปหา หาหยังหาสิ่งที่มาละราคะตัณหาของเจ้าของเด้บ่แม่นว่าไปหา ละราคะตัณหาของผู้อื่นบ่แม่นว่าไปพิสูจน์เพิ่น ไปพิสูจน์เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นสิดีคือกูคิดบ่เด้นี่มันหลงเด้นั่นน่ะเออกูคิดไว้นี่กูอ่านไว้แล้วนี่กูเทียบไปแล้วนี่หลายๆคน และ <coughs> จุดประสงค์แต่ละคนที่เข้ามานั่น ส่วนมาก คือไม่รู้ตัวนะไม่รู้ตัวเด้อ ที่เขามามาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิดีคือคิดบ่บางคนก็มาหาแนว ประกอบวิชาความรู้ในการสิไปทำมาหากินต่อไปก็มีดี แนวนั้นก็มีเด้อ แต่ว่าบ่ได้มาละเด้มีแต่มาเอาเอาหยังเอาไปเกิดใหม่ <laughs> บางคนก็เอาไปเกิดใหม่ แนวทางนี้เป็นแบบนี้แบบนี้เออกูสิไปสร้างแบบนี้ เพื่อสิเรียกคนเข้ามาได้เนี่ยเห็นว่ามันธรรมดาเด้มีเด้ นั่นแหละบ่แม่นของธรรมดาสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าอวิชชามันคลุมอยู่ไผสิมาด้วย จิตเจตนาและจุดประสงค์ใดก็สร้าง เออเฮานั่นน่ะ คือว่าให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เป็นอันว่าพ่อทำไปเท่าตายเข้าใจว่าล่ะ เนาะพอ